หนีเฌอแตมกับคุณพ่อมาของขวัญไปเซอร์ไพรส์เฌอแตมมีลาบูบูตัวโตด้วยทาบะสกุชชี่หรือแม่จะซื้อชินจังทุเรียนไปฝากเฌอแตมดีของมาฝาก
ฮ่าน่ารัก
รึบ เฌอแตม ทุกคนคะวันนี้แม่หนีมาช้อปปิ้งคนเดียวนะคะหนีเฌอแตมกับคุณพ่อมาแม่เลยว่าจะมาดูของขวัญไปเซอร์ไพรส์เฌอแตมเผื่อว่าเฌอแตมจะงอนที่แม่หนีมาเดินนะแล้วแม่มาเจอร้านนี้นี่แกงอาทอยเต็มเลย มีลาบูบูตัวโตด้วย Baby Three Baby Three เวอร์ชัน2เนาะ นี่เวอร์ชัน1ขอดูหน้าตาอุ้ยน่ารักตั้งหลายตัวเนี่ยคิมอนมีตัวที่อยู่ในกล่องไหมอะเท่าไหร่คะ990 สวัสดีค่ะเจอน้องๆนะคะอยู่ชั้นอะไรกันแล้ว
ม.1 ค่ะ
ม.1 โตกว่าเฌอแตมปีเดียวเองอะเพราะเฌอแตมป.6 แฟนคลับเราเย้ ขอบคุณค่ะมาเดินช้อปปิ้งทำอะไรกัน
มาเดินเล่นค่ะ
สนใจไหมคะสนใจพวกนี้ไหมแม่กำลังส่องอยู่เนี่ยส่องเฉยๆนะยังไม่ซื้อให้เฌอแตมให้เฌอแตมไปเก็บตังค์ก่อนฝากอะไรถึงเฌอแตมไหมเฌอแตมไม่มาวันนี้
ฝากอะไรไหมกำลังเขิน
พี่ๆเขินพี่ๆเขินขอบคุณค่ะไว้เจอกันทักกันนะแม่ไปเดินบ่อยขอบคุณค่ะเจอน้องๆนะคะน่ารักมากเลยนี่ลาบูบูโมโกโกะนะคะตัวนี้เฌอแตมอยากได้สุดๆจะเป็นน้องที่แบบสีชมพูแล้วแต่งตัวหวานๆนะตัวนี้ 8,500 ค่ะทุกคน แล้วตัวนี้ค่ะ Crybaby Cheer Up เท่ากันนะคะ 8,500 หรือแม่จะซื้อชินจังทุเรียนไปฝากเฌอแตมดีนี่ค่ะทุกคนแม่เจออันนี้ที่แม่อยากได้มากเลยวันนี้ทาบะสกุชชี่ เฌอแตมอยากได้มานานแล้วว่าแม่เคยซื้อแบบอย่างนี้ไปให้นะคะแต่ว่ามาครั้งนี้มีแบบนี้ด้วยแม่ว่าแบบนี้เฌอแตมน่าจะสนใจ ดูสิว่าเราจะเลือกอันไหนไปฝากเฌอแตมดีมีอันนี้มันจะเป็นไก่ทอดไหมอะไรคะ อ๋อเหรอฮอทดอกนี่เกี๊ยวซ่านะคะอาหารญี่ปุ่นซูชิปลาดิบเท่าที่ดูอ่ะแม่ชอบอันนี้สุดแต่แม่ไม่รู้ว่าเฌอแตมจะชอบอันไหนราคาคือ200 บาทมีแบบอื่นอีกไหมคะ อันนี้คือดังโงะ139อุ้ยนี่ก็น่ารักอ่ะ ลดได้ไหมอ่ะลดได้ใช่ปะแม่เอาดังโงะ1อันนะแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวคิดก่อนว่าจะเอาไหนดีซื้อมาแล้วเรียบร้อยนะคะยังไม่บอกว่าซื้ออันไหนมาเดี๋ยวไปดูแม่กับเฌอแตมรีวิวด้วยกันแต่ว่าก่อนกลับเดี๋ยวแม่อยากจะแวะเดินอีกสักร้าน2ร้านนะคะไปช้อปปิ้งกันมาเดินกันต่อที่ร้านโมชิโมชินะคะร้านนี้ตุ๊กตาน่ารักมากเลยอะแล้วแม่เจอตัวนี้ค่ะตุ๊กตาดาวที่มีแขนแบบนี้เฌอแตมเคยซื้อให้เพื่อนนะคะที่ชื่อยูอิเป็นชาวเกาหลีซื้อให้ตอนกลับเกาหลีแล้วเฌอแตมก็อยากได้เหมือนกันแม่ซื้อไปให้เป็นเซอร์ไพรส์เฌอแตมดีไหมสีม่วงหรือสีเหลืองดี กระต่ายนี่ก็น่ารักนะเนี่ย อุ้ยนี่ก็น่ารักนี่เหมือนแชมเปญกระต่ายแม่เลยอ่ะหูสั้นนิดเดียวนี่ไดโนเสาร์พวงกุญแจก็น่ารักนะคะนี่79 บาทเอาไปห้อยกระเป๋านักเรียนก็น่าจะน่ารักดีเนาะ ตัวนี้สู้ลาบูบูได้ไหมเป็นน้องแกะ95 บาทน้ำหอมห้องเฌอแตมก็หมดแล้วนะแต่อันนี้แม่ว่าเดี๋ยวจะให้เฌอแตมมาเลือกเองนะคะเพราะไม่รู้ว่าจะชอบกลิ่นแบบไหนที่ครอบจานเข้าไมโครเวฟน่ารักจังสติกเกอร์นี้น่ารักมากเลยอะเป็นตัวนูนๆนะรูปขนมอันนี้ก็น่ารักอันนี้เป็นขนมที่เป็นรูปหน้าน้องหมาด้วยค่ะนี่แม่ชอบอันนี้แม่เจอนี้น่ารักมากเลยเป็นปอมๆน่ารักน่ารักนะเปิดมาเป็นกระจกน่าไปพกแบบเป็นพวงกุญแจมากเลยอะมีตั้งหลายแบบแน่ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรากลับไปเปิดถุงพร้อมเฌอแตมกันดีกว่าแล้วไปดูว่าเฌอแตมจะชอบหรือเปล่า
อะไรอะแม่
ที่แม่หนีไปเที่ยวคนเดียวมาแม่ซื้อของมาฝาก
ขอดูหน่อยค่ะ
คิดว่าเฌอแตมน่าจะชอบ บอกก็ไม่รู้อ่ะเอาเรียงยังไงดีอ่ะ
เอาเลี้ยงของไม่น่าเซอร์ไพรส์ก่อนค่ะ
ของที่ไม่น่าเซอร์ไพรส์เหรอคะเราคิดว่าเฌอแตมน่าจะเฉยๆอะเหรออ๋อนี่เลยค่ะนี่ ฝาครอบอาหารเวลาเข้าไมโครเวฟอันนี้เป็นของแม่เองน่ารักดีอ่ะแล้วหูจับเป็นสองสีแบบนี้
หมายถึงของเฌอแตมสิคะ
อ๋อของเฌอแตมได้ค่ะได้เอ้าก็บอกของที่ไม่น่าจะชอบของเฌอแตมเหรอแม่ว่าชอบทุกอันแม่ว่าเรียงจากของที่แม่ซื้อก่อนก็ต้องเริ่มจากร้านแรกที่ไปนะคะมี2ร้านค่ะร้านแรกนะคะสิ่งนี้คิดว่าน่าจะชอบแน่นอน พร้อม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 
อาหารทาบะเหรอคะ
ชอบไหม
ชอบ
นี่ค่ะแม่เลือกอันนี้มานะคะทาบะสกุชชี่และชาดา
อะไรคะทางลู
ทาบะอีกชิ้นไง เหมือนขนมดังงอซื้อทาบะมาให้2ชิ้นเขาบอกว่าทาบะให้จะจำเล่นในถุงอ่ะไม่งั้นมันจะเละเทะถ้าออกมาอันนี้ทำน่ารักอ่ะแกะถุงไปเลยชั้นก็ยังมีถุงอีกนะคะเป็นไงมั่งอุ๊ยนิ่มหนึบมาก
นี่ค่ะดาวฉันคิดว่าดาวนี้ควรจะเป็นแครอทใช่ไหม มันก็มีข้าวโพดเกรียมๆค่ะ
ข้าวโพดปิ้ง
มันก็ไม่ค่อยเหนียวๆแต่มันชอบค่ะ
อันนี้มีขนๆด้วยนะคะที่เขาชอบเรียกว่าเป็นขนแมวใช่ไหมเวลาแบบคลุกๆอยู่กับทาบะน่ารักอ่ะ เฮ้ยน่ารักดีน่ากินมากอุ้ยนี่ขาดเหรอ
ไม่มันเป็นผักบุ้ง
ผักบุ้งเลยเรียกต้นหอมข้าวโพด นิ่มๆนะคะ ไม่หอมมากกลิ่นเหมือน
อันนี้มัน
กลิ่นยางๆอันนี้เป็นอะไรขนร่วงใช่ป่ะ <gasps> เฌอแตม
แม่
เฌอแตมอ๋อ เฌอแตมทำหลุดออกมาทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ กรึบ ออกมาได้ทุกลูกเลยไหมอะ รึบ เอาออกมาได้หมดเลย เอาไปเล่นเอาไปรวมกล่องเล่นกันเป็นกล่องทาบะสกุชชี่
อย่างนี้มันละลายไหมคะ
ไม่ละลาย แต่ว่าเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะดำค่ะ
ฉันอยากถ้าเกิดใส่ไมโครเวฟอะค่ะ
พังค่ะพังมันก็จะละลาย ไม่เอาค่ะอยู่ดีเราจะทำของเล่นพังทำไมอันนี้คือผักนะคะนี่ยืดได้อย่างนี้เลยปึ๊บ
ฉันอยากทำ
ปึ๊บ แต่เล่นสักพักมันจะดำอ่ะเฌอแตม
ไม่
ต่อไปไปอีกร้านหนึ่งเฌอแตม
ฉันชอบแบบไม่มีไม้ค่ะ ปี๊บ
แกะของแม่มาหมดแล้วดูสิ
ปี๊บ ของเฌอแตมค่ะ
อีกร้านหนึ่งค่ะคิดว่าเฌอแตมน่าจะชอบ เฌอแตมมันนึกใส่เข้าไปหรอเดี๋ยวขาด อย่าเพิ่งดิหนึ่งสอง
มาเทียบให้ยูอิเลย ยูอิเลยอะค่ะ
ชอบไหม
ชอบนี่นะคะฉันมาให้ยูอิก่อนกลับค่ะ
กลับไปที่ไหนคะ
ยิบ เกาหลีค่ะ
เพื่อนเกาหลี
นี่นะคะ
แล้วตอนนั้นอยากได้เหมือนกันแต่ตอนนั้นไม่มีแล้วเพิ่งจะมากลับมามีเนาะชอบไหม
ชอบ
แล้วเป็นตุ๊กตาคู่กันเวลาคุยกับยูอีให้ยูอีเห็นด้วยนะ ต่อไปค่ะอันนี้แม่ก็คิดว่าเฌอแตมน่าจะชอบเพราะแม่ชอบถ้าเฌอแตมไม่ชอบแม่จะเอา
อะไรอะคะ
สติกเกอร์
อ๋อชิมดูอันนี้มันบุบๆหรือเปล่าอะ
ใช่มันแบบว่าเป็นสติกเกอร์นูนๆอะไร
แม่ โดนขนแล้วอะ
นั่นไง ก็นั่นไงแม่ยังไม่ได้เล่นเลยเนื้อเบอร์เกอร์เนื้อเบอร์เกอร์นะคะ
ไม่เป็นไร ไม่อันนี้ข้าวผัด
ข้าวผัดเหรอเอาจริงเหรอแม่นึกว่าซื้อเนื้อเบอร์เกอร์มาข้าวผัดนะคะติดขนดังงูไปหมดแล้วนี่คือสติกเกอร์ที่มีความนูนๆ เอาไว้ตกแต่งสมุดตกแต่งการ์ดนะคะเวลาจะเขียนให้เพื่อน
น่ารักมากเลยค่ะ
แม่ซื้อมา2ลาย
ดอกไม้โปรดเฌอแตมค่ะ
ดอกอะไร
เฌอแตม pronounce ไม่เป็น Lily of the Valley
เหรออันนี้ขนมนี่นี่อันนี้ก็น่ารัก
ฮ่าน่ารัก
นี่ น่ารักดีเดี๋ยวเก็บให้เรียบร้อยนะคะ
มีอีกไหมคะ
มีอีกก็คือสิ่งนี้ ว้าว
เค้ก
เค้กเยลลี่น่ารักมาก
กินได้ไหมคะ
กินได้อันนี้แม่เห็นตอนจ่ายเงินนะคะอยู่ที่แคชเชียร์น่ารักเปล่า
น่ารักค่ะมันเหมือนกับเป็น
เหมือนพวก afternoon tea อ่ะนี่น่ารักสุดอะไรสุดออกมาแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเป็นชั้นๆเหมือนแบบที่เขาวางขนมมาลองชิมสิอร่อยไหม
ใช่ค่ะ กินได้ใช่ไหมคะ
กินได้สิคะคือเยลลี่นั่นแหละทำเป็นรูปเค้ก อร่อยไหมหรือเฉยๆอ่ะดีมากแต่แม่คิดว่าอันเนี้ยเอาไว้เล่นอะไรได้เก็บอันนี้ไว้เล่นด้วยแล้วก็อีกอันนึงค่ะนี่
เยลลี่เหรอคะ อะไรอะคะ
กระจกนะคะแม่เลือกสีนี้มา เราแม่คิดว่าตรงนี้แม่สามารถเอามาดัดแปลงให้เป็นพวงกุญแจได้ค่ะแล้วก็เอามาห้อยกับกระเป๋าให้เหมือนกับเดี๋ยวนี้เขาชอบห้อยแบบพวงกุญแจตุ๊กตากันอะลาบูบูอะไรเงี้ยใหญ่ๆอะเดี๋ยวเราห้อยแล้วพวงกุญแจเราก็คือสามารถเปิดมาส่องได้ค่ะ ฝั่งนี้ขยายด้วยอะ เผื่อหน้าเราเล็กเกินไปขยายได้เห็นชัดๆอันสุดท้ายนี่ถุงใส่ยางรัดนะคะอันนี้แม่ซื้อเอาไว้พกเพราะว่าแม่ต้องทำผมให้เฌอแตมตลอดเวลา แล้ว
อันนี้ก็ของแม่ค่ะ
เอาก็ของแม่สิปกติแล้วเนี่ยแม่ก็จะพกหนังยางของเฌอแตมใส่ถุงซิปล็อกไว้นะคะแต่อันนี้เขาขายแบบใส่ถุงน่ารักน่ารักให้เราพกพาได้อยู่แล้วก็พกถุงนี้เลยเป็นถุงหนังยางน่ารักดีเป็นไงบ้างคะ
ดีมากเลยค่ะ
ชอบอะไรที่สุด
อันนี้
ไข่ต้มเหรอทาบะสกุชชี่
ใช่
อย่างนี้ต้องให้แม่ได้หนีเที่ยวบ่อยๆใช่ไหมจะได้มีของมาฝากเฌอแตมดีป่ะ
ใช่เลยค่ะ
ทุกคนถ้าชอบให้แม่หนีเที่ยวนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะแม่จะไปหนีเที่ยวพาไปช้อปปิ้งแล้วก็ซื้อของมาฝากเฌอแตมกันค่ะวันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ